เอาละเว้ยโปเตโต้ตีกันเลยตรงนี้เป็นไงครับแม่โอ้โห โอ้โห น้องเบอร์9ให้เดียรบกวนเอาเสื้อใส่ในกางเกงให้ด้วยครับไว้นะครับขอบพระคุณเดี๋ยวขออภัยเดี๋ยวโชว์หล่อหน่อยนั่นแหละน้องขอบคุณมากมาก
จะได้เห็นชัด
เห็นกันชัดๆเห็นรูปร่างกันชัดเจนครับเห็นรูปร่างครับไม่มีอะไรโอ้โหหล่อจริงเฮ้ยเจ้าแชมป์ไม่ธรรมดาเจ้าแชมป์กัปตันทีมด้วยไงเฮ้ยเจ้าอัดโอ้โหอัดนรกแตกนี่อดีตกัปตันทีม
ๆเห็นอะไรพี่
อดีตนักเตะฟุตบอลสพนคนนี้โอ้โหเจ้าแชมป์นี่ไม่ธรรมดาฮะดูหล่อก็ได้โอ้โห เจ้าว่าไงสมัยเจ้าบิ๊กรูปหล่อไม่แพ้กันโอ้โหจะไว้เข้ามาแล้วโอ้โหผมเผ่าแม่หล่อเล่นบอลเป็นนี่นา ไม่ใช่หล่ออย่างเดียวไว้ว่าไงไว้ผมโอ้โห บอลไม่ค่อยได้ซ้อมกันนะอย่างเงี้ยแล้วเจ๊
ครับผม
โอ้โห
ซ้อมน้อยซ้อมน้อย
เจ้าโซ่ AF ครับ อยู่หน้าเลยผมให้วีกับตาทีมนกแดดได้ยังไงเจ้าอัด ว่าไงอัดเฮ้ยเอาละครับผมไว้ว่าไงได้ยังไงกับโซ่ส่งคือหลังให้คนนี้ชื่ออะไรรอแป๊บ เดี๋ยวดูชื่อก่อนครับ โอ้ยงงมากๆเฮ้ย เอาละครับเจ้าอิมว่าไงอิมไปแล้วไปเองครับโอ้โหเจ้าแชมป์โอ้ยอิมมาแล้วบริเวณตัวเข้าไปมาโอ้โหเจ้าแชมป์นี่เล่นบอลเป็นนะกัปตันทีมไม่ธรรมดา โอ้โหใครเป็นใครไม่รู้จักจริงๆขออภัยเดี๋ยวขอรู้จักกันแป๊บเดียวมาแล้วเจ้าโซ่จำได้แล้วโซ่ว่าไงส่งให้เบอร์ที่2ชื่ออะไรช่วยบอกหน่อย อย่าน้องฟีฟ่าโอ้ยขออภัยน้องฟีฟ่านั่นเอง โอ้ยมัวแต่จำหน้าหล่อๆลืมเกมฟุตบอล เจ้าอัดว่าไงอัดขึ้นง่ายๆเจ้าหนึ่งโป๊ะเต้โต้เฮ้ยใจเย็นๆหล่อลื่นเขาเรียกหล่อลื่นเฮ้ย โอ้โหเห็นกล้องถ่ายทอดสดเขินครับโอ้ตื่นกล้องนะนรกแตก เขาอยู่แต่หลังกล้องนะทีมนี้ทีมจัดส่วนกำกับรายการ เอาละครับเราแชมป์ว่าไงหล่อ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ครับโอ้โหหล่ออะไรขนาดนั้นส่งให้โอ้เอาให้เจ้าอิมขโมยจากขาเลยไปแล้วเจ้าบิ๊กอิมพอร์ตมาใหม่อิมได้ยังไงโอ้โหวิ่งกันทั้งทีมจริงนะ แต่ประตูไหวนะนายเอ็มไหว โอ้ยแม่แซวหน่อยขึ้นมาเองเฮ้ย1 2 3 4หลอกโอ้โห โคตรเก๋าโคตรเก๋าเลยเอาเจ้าแชมป์ไม่เอาเจ้าอัดขโมยบอลจากขาเลยเอาละครับ3-2เจ้าอิมเอ้ยอิมหลอกเลยอิมเฮ้ย เฮ้ย เอาโปเตโต้เตะมาง่ายๆเจ้าบิ๊กเอาแล้วครับพี่เอามาพี่เตะง่ายๆไปโอ้โหเจ้าไว้ผมเจ้าโซ่โผเจ้าอัตพลอะไรอัดล็อกโอ้โหเจ้าไว้ก็ยังอยู่เอาละครับหนึ่งโปเตโต้ไปยิงไป โอ้โห เอาละครับ โอ้โหแฟนบอลล้นสนามมองไม่เห็นนะขอเดาแล้วนะฮะ เป็นลูกตั้งเตะมาจากแดนตัวเองนะครับของไมค์เทน ฟีฟ่าส่งให้ไว้ โอ้โหไว้ยังไงไว้มองไม่มีเพื่อนไว้ว่าไงไว้โอ้โหได้ง่ายชัดชัดโอ้โหให้เพื่อนไม่มีส่งเอ้ยโอ้โหเล่นง่ายๆครับแม่บอลไม่เคยซ้อมครับเล่นไปแค่นี้ก็เก่งแล้วน้องเอ้ยเฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วอัดยังไงโอ้โห อัดฟุตบอลเรารีบไปหน่อยนักฟุตบอลแม่กองครับคนนี้โอ้โหอย่างนี้ครับคุณกันหน่อยเฮ้ยเตะไปก่อนเอ้ย ไม่เชียร์เหรอไม่เชียร์เหรอ ไม่เชียร์เหรอตายนะลูกนี่แหละ เชียร์ด้วยเชียร์ด้วย
พึบเลยอ่ะ
เอาละครับชมเกมกันต่อโอ้โหเมื่อกี้พักโฆษณาแป๊บหนึ่ง โอ้โหเจ้าอินครับตรงนี้เบอร์11ยิงเต็มข้อเลยครับซ้าย บอกกันนะครับทีมไอเทนนะครับเปลี่ยนตัวในแดนของตัวเองนะฮะในเขตสีเหลืองนะฮะเขตสีเหลือง นั้นคุณจะเสียค่าปรับนะครับ ขอเปลี่ยนตรงกลางได้นะฮะเปลี่ยนตรงกลางเปลี่ยนตรงกลางได้นะครับโอเค เอาละครับเกมจะดำเนินต่อไปครับโอ้โหนรกแตกได้บอลโต้กลับมาแล้วนรกแตกว่าไงยิง เข้าไปแล้ว โอ้โห หยุดยอดโอ้ยกี้นี่เชียร์นรกแตกหรือเกลียดนรกแตกฮะพูดเขาเกลียดนะฮะโอ้โหเจ็บปวด ยิงได้แต่คนเกลียดโอ้ยเจ็บลูกหนังเฮ้ยโอ้โหเล่นเร็วครับไม่ธรรมดาจริง เจ้าโซ่ไอ้เจ้าชัดโอ้โหเอาโหเจ้าโยกไปไหนยังสดโยกตัวใหญ่ระวังน้องด้วยตัวมันใหญ่โยกตัวมันใหญ่ ไม่เป็นไร
เสี่ยวชิบเป่ง
ใจเย็นๆเรานิดเดียวเจ้าโซ่เจ้าโซ่เจ้าโซ่ได้บอลเจ้าโซ่ส่งให้ชัดกับตาทีมชัดจะล็อกขาโอ้โหไม่ผ่านโยกครับไปแล้วโยก
เสี่ยวนี่กลัวไม่เห็นนะเพราะว่ามันดูในกล้องอยู่
มองไม่เห็น เฮ้ยโอ้โหโซ่โอ้ยโซ่จะลอกบิ๊กไม่ผ่านบิ๊กครับโอ้โห โยกได้บอลอยู่ในมุมของตัวเองได้ง่ายๆลอง1 2 3 4 1 2 3 4ให้เอาไปเลยโอ้โหส่งให้ไวไว้ไงโอ้ยลองนี่ไม่ผ่านบิ๊กเฮ้ย โอ้โหนรกแตกเหนื่อยไปเยอะครับตอนนี้ก็ไว้ส่งให้โซ่โอ้โห ติดโซ่โยกติดโซ่โยกเปลี่ยนตัวนะครับเดี๋ยวบิ๊กออกมาส่งเจ้าเปิ้ลลงไปเฮ้ยใจเย็นไอ้น้องสนามมันเละ เจ้าโซ่เราแรงยังเหลือแรงยังเหลือ ลงแตกยังนำไป1-0ครับตอนนี้ เจ้าฟักโปเตโต้เลี้ยงบอลออกไปเจ้าไว้ ว่าไงมองหาเพื่อนมองหาเพื่อนไม่มีใครเลยอ้าวส่งนักเตะใหม่ลงมาแล้วนักเตะมาได้แปดส่งให้โซ่ โคล็อกขาเฮ้ยโอ้โห โอ้โหส่งน้องทัดลงมานะครับน้องทัด เล่นกันง่ายๆเพิ่มมาเฮ้ยลงจริงแต่ติดโยกอยู่โอ้โหดู leader ด้วยดู leader ด้วยดูที่กลางดูที่กลาง โอ้โห โคตรมันเลย สุดยอด สุดยอดเลยเสมอในน้องเอ้ยยังไม่ชนะใจเย็นๆใจเย็นๆฟุตบอลยังดำเนินต่อไป1-1นะบอลสนุกนะตอนนี้ เจ้าโค้ชได้บอลแต่คำพีที่ผีรวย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 ส่งให้เจ้าวีกับตันทีเจ้าวีแล้วยาวเอาโปเตโต้โอ้โหจะลอกขาเลย จะไว้ว่าไงไว้แรกหลังคนเดียวไว้โดนสองลูกเอาเว้ยรอกันรอเจอกันเอาสิวะเอาเว้ยโอ้แม่ สุดยอดไปดีมาน้องเจ้าโค้ชว่าไง ไปคนเดียวโค้ชส่งให้เบิ้ลเบิ้ลว่าไงได้ต่อไปอ้าวกรรมการเป่าลูกออกไปแล้ว โอ้โห รอด้วยเตะบอลเก่งด้วย สุดยอดขอเสียงกรี๊ดหน่อยเป็นไง โอ้โหไม่เชียร์เลย เชียร์หน่อย เอานรกแตกเลยสู้เลย โอ้โหเสียงโห่หลงเลย ตายตายตายไม่เชียร์น้องเลย บอลมาไงบอลเล่นง่ายๆกับโยกโยกโยกโอ้โห ใจเย็นๆโยกบอกจะอัดแฟนขับปั้มเลยโมโห ใจเย็นๆ สุดยอดเลยบอลคู่นี้ปณีประนอม1-1นะตอนนี้โอ้โหครึ่งแรกจะจบสกอร์นี้หรือเปล่า ไม่ธรรมดานะเดเจโอ้โหจะทำจะลื่นเอาละครับนรกแตกนรกแตกยิงไอ้เข้าไปแล้ว โอ้โหเจ้าเบิ้ล โอ้โหสับหลอกหนึ่งทีโอ้โหเจ้าหนึ่งคนว่าไงมันยังไงบอล ช่วยหน่อย อาจารย์ให้คอลุงก็ยังชั่ว บอลนำ2-1เล่นง่ายเอ้ยแต่อันหน้าซะเลยหล่อเหลอหล่อเหลอหล่อเหลอแชมป์ฮ่า อย่านะอย่านะ โอ้ยแฟนคลับอย่าเกลียดผมผมพากไปอย่างนั้นเอง <laughs> โอ้โหเจ้าไว้ได้ยืนหลังสองตัวนั่นปักนี่ หนึ่งโปเตโต้ว่าไงเจ้าโยยิงไกลโอ้โห สุดยอดฮะคู่นี้ จะบังไม่ได้ โอ้โหเอาละครับบอลขึ้นเกมที่เจ้าไว้ โอ้โหเจ้าไว้เถอะ เจ้าไว้ส่งให้ทัชทัชว่าไงทัชมองส่งกลับเพื่อรักษาประตูเจ้าแปะ แปะโอ้โหขึ้นมาเองฮะบอลต้องเล่น5ตัวฮะเล่น4ตัวบอลเป็นรองอยู่ฮะดันขึ้นมา ดันขึ้นมาทัชโอเคเล่นกันง่ายๆขยับหาช่องเล่นยังไงมาแล้วฮะช่องไม่ออกเจ้าโค้ชได้บอลโค้ชว่าไงโค้ชโอ้โหน้องไว้นี่สุดยอด วิ่งตลอดนายเทนขอเวลานอกฮะขอซับพับนิดนึง ซับน้อง มองไม่เห็นขอบคุณมากรบกวนพี่ๆแฟนคลับตรงนี้ด้วยนะครับผมมองไม่เห็นช่วย
พี่ฟูหมุนอยู่
ขอบพระคุณมากครับพี่ขอบพระคุณครับ
พี่ฟูดีดสอกส้นไปเอ้า
เฮ้ย
โอ้โห
เอาละครับนรกแตกเปิดเกมลุกเลยตอนนี้
ได้
2-2เข้าไปโดนโค้ชด่าเละเทะเลย
โอ้โห
โอ้โห เอาละครับฟูจากต้าหลียังอยู่ส่งให้เจ้าช้ำโอ้โหเจ้าช้ำมีการเล่นเต็มเวลาเลยกัปตันทีมเล่นเก่งมากเลยนะคุณเต้น
ครับ
หน้าตาดีเล่นกีฬาดีหน้าเขาเรียกอะไรหน้าสนับสนุน
โซ่ต่อให้ไว้มองทางข้างหน้าไปต่อโซ่ซัดเข้าไปโอ้โห เฉียดไป2 เมตร
โอ้โซ่นี่เพื่อสกอร์หรือเพื่อ 2,000 โซ่ บอกด้วย เมื่อได้สกอร์ก็ได้ตังค์ไปด้วยค่าเหนื่อยนิดๆหน่อย
เอ๊ะใครบอกเรื่องเงินครับเนี่ย อ๋อมีแล้วฮะอ๋อแฟนคลับ
ๆมี หลังไมค์มานะผมบอกไม่ได้
อ๋อ พี่ฟูแกก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วล่ะครับตอนนี้ไปยืนเฉยๆ
เจ้าอิมส่งให้ไว้
อิมปะทะอยู่กับไวท์เลิฟซิก โซ่ดีดครับโอ้โหแหมติดอิม
โอ้โหแดดร่มลมตกครับแฟนคลับไปย้ายบ้านฝั่งนู้นบ้างก็ได้นะฮะโอ้โหเราไม่มีตั๋วอะไรเลยนะฮะว่างตรงไหนนั่งตรงนั้นอาผู้จากต้าเลี้ยงอาผู้จากต้าเลี้ยงเอาละครับ
อ้าว ฟีฟ่าได้อยู่แหมฟีฟ่าชื่อแหมฟุตบอลสมชื่อ
ช้าช้าเล่น
รอจังหวะดีดเข้าไปแชมป์ยังอยู่ต่อไว้มาดีดออกข้างไป
อาผู้เตะขาด ระวัง โอ้โหลูกเกมไม่น่าเชื่อครับสดจริงๆเก๋าเจอสดนี่บทกันมันแน่
อิมเริ่มถอนหายใจ
โอ้โหเซ็นสัญญามาสดๆร้อนๆเมื่อวันที่1 เมษายนนี่เอง
อิมนี่รู้สึกจะหายใจทางหูแล้วตอนนี้
ทางจมูกนี่แหละฮะยังอยู่ยังไหว โอ้นรกแตกยังมีทีเด็ดนะคุณเต้นคุณอย่าเพิ่งไอ้นี่ไปเฮ้ยจะไปยกขากันไปอย่างนั้นไอ้น้องโอ้โห โอ้ยกกันไปอย่างนั้นเลยลือ ถ่ายกันเข้าไปถ่ายกันเข้าไป
อันนี้จะไปออกอากาศในช่วงเฮฮาหน้ากองของนายเอนเตอร์เทนด้วยนะ
อ้อเลยฮะโอ้ต้องรอติดตามดูกันนะฮะ
ครับ
<laughs> ส่งให้วสันต์จากคัมภีร์วิถีรวยสันว่าอะไรเฮ้ยโอ้โหสเต็ปสุดยอดเฮ้ยส่งให้ภูจากชุมพรส่งให้อิมโอ้เฮ้ย
อ้าวโซ่ได้ไปครับขโมยไปได้ครับ
ยังไงโซว่าไงโอ้โหสเต็ปไม่ธรรมดาเล่นบอล
รอเพื่อนอยู่นิดนึง
หล่อขนาดนี้
บอลยังเป็นของนายเอนเตอร์เทนอยู่ไว้คลึงไว้ ฟีฟ่าไปรอครับคู่นี้เข้ามาด้วยกันเลิฟซิกทั้งคู่มองตารู้ใจยังหมุนอยู่แชมป์
ระวังเป็นแผลนะน้องใจเย็นๆไม่ต้องทุ่ม 100%
เลิฟซิกระวังด้วยละครก็กำลังถ่ายด้วยเตรียมออกอากาศแล้ว
ใจเย็นๆน้อง สนามเราไม่ธรรมดาล้มทีไรแหกทุกคน เดี๋ยวครับเกมครึ่งหลังดูเหนื่อยๆนะฮะยังไงกันดีระหว่างสองทีม
อ้าวยังอยู่ครับอ้าวหลุดมาแล้ว
ฟูจากต้าเหลียงโอ้โหเล่นยากไปนิดเจ้าสันมา
บังออกไปนายเทนได้ลูก
เอาละครับเล่นเร็วเลยเดี๋ยวลกแตกส่งให้สันสันยังไงส่งเจ้าอิมส่งให้สันส่งให้พลูจากชุมพรยิงโอ้โหมันแข็งฮะมันแข็ง
เอ้คุณเป็ดนี่คุณอย่าพากแล้วแบบแนะนำเกมได้ไหมฮะ
โอ้โห ไม่ได้ฮะมันเป็นจิตวิญญาณฮะ
ไม่งั้นผมจะพากแล้วก็แนะนำด้วยนะฮะ
ไม่ได้แล้วผมเป็นจิตวิญญาณ
เอ๊ะมันยังไงกันครับเนี่ย
มันทีมของผมผมก็ต้องเข้าข้างเป็นเรื่องปกติ <laughs> พูดเลย
ฟีฟ่าอยู่เห็นไหมโซ่ได้อีกแล้วครับแชมป์ก็รออยู่ข้างหน้าข้างหลังยังมีนะ นะฮะซ้ายยังอยู่ขวาก็มีเลือกไม่ถูกนะครับ สุดท้ายเป็นยังไงคลุกคลิกคลุกคลิกเป็นน้ำพริกปลาทู
เอาละตาฝั่งผมแล้วเอาฟูจากต้าเหลียงหลอก1
เอ้า
2 3 4
ยังขโมยไปได้ครับนายเนเทนครับเอ้าอีกเดียว1-1ว่าไง ฟีฟ่าป้ายไฟหักข้างสนาม โอ้
พังไหม
ยังอยู่ไฟฟอร์แฟน
ไม่พัง โอ้โหทนจริงๆ
โซ่ยังม้วนอยู่นะครับ 2,000 อัดฉีดกระซิบมาเด็กยิงเข้าไปยิงไกล
โอ้โหยิงเต็มข้อจริงๆฮะน้องไว้ โอ้โหไม่ผมเพิ่งสังเกตน้องไว้ไม่น่าเชื่อรองเท้าแกนันยางเขานะฮะเนี่ย
อันนี้คู่นี้คลาสสิกนะฮะ
โอ้โหเพิ่งเห็นนะฮะเนี่ย
ไว้นี่ไม่ได้นุ่มนิ่มเหมือนในละครเลิฟซิกนะครับเท้าหนักนะฮะ
โอ้ โห ผมเชื่อว่าเหม็นไหมฮะคุณเต้น
ไม่เหม็นฮะไม่เหม็น
ไม่เหม็นนะโอเคล้อกันเล่น <laughs> ลองเป็นผมใส่เลยเฮ้ย เฮ้ยยังไงกันเอาละฮะ
ตอนนี้ให้บอลนี่ถ้ามีการเผื่อนี่นักบอลไม่วิ่งตามแล้ว เพราะเหนื่อย
อาฟูจากต้าเหลียงส่งบอลพลาดแหม ฟีฟ่านี่เล่นบอลเก่งนะคุณเต้น ใช้ได้เลยเอาไว้โอ้ยไว้หลอกไอ้อย่าทำอย่างนั้นเฮ้ย
โอ้โหเล่นเสียวจริงๆ
โอ้โห โอ้โหหลอกอาฟูจากต้าเหลียงไปหลังหักแล้วลูกนี้ยิงไกลเลย
ยิงไกลครับ นายเอ็นยังได้บอลอยู่
โอ้โหครับเกมเปลี่ยนนะครึ่งหลัง
นายเอ็นเปลี่ยนตัวเล็กน้อย ฟีฟ่าพักส่งเจ้าทัดลงไปครับบอลเข้าเท้าพอดีไหวยังไหวอยู่ขวามีแชมป์ซ้ายมีทัดไม่รู้เลือกไม่ถูก
นรกแตก
นรกแตกขอเวลานอก
ไม่ไหวนะฮะ
แฟนคลับอัดฉีดหน่อยทางนู้นเติมน้ำเติม
โอ้โหเหมือนนรกแตกจะปล่อย5ผู้เล่นตัวจริงลงมาแล้ว เอาละครับ เจ้าหนึ่งโพเทโต้ส่งให้อัดแม่กอง ส่งให้เจ้าโน้ตเจ้าโน้ตว่าเฮ้ยดูหลอกเจ้าแชมป์นี่เลยนะเจ้าหนึ่งโพเทโต้เฮ้ยมาสั้นไปนิดสั้นไปนิด
ไหวแรงยังดีนะครับคือถ้าเสมอเนี่ยถือว่านายเอนเตอร์เทนเนี่ย
ฮะ
เข้าเป้าแล้วเพราะนรกแตกนี่ดูน่าจะทำได้ดีกว่านี้อ่ะ
เข้าเป้าฮะ ถูกต้องฮะถูกต้องเก่งฮะหล่อเจอหล่อเข้าไป
โอ้โห พี่ทัศน์ดึงเกมช้าไว้มองขวามองซ้าย99ยังไม่ส่งรายชื่อเอาเป็นไง
โอ้โห โห
แหมไหลออกหลังไป99ส่งแล้วนะฮะ
โอ้โหเกมคู่นี้จะจบเสมอหรือเปล่าคุณเต้น
ไม่มีวันเสนอครับไม่มีวันเสมอแน่นอน
เล่นกันง่ายๆไหมเตะออกไปก่อน เรี่ยวแรงมันก็หมดลงนะครับขาแข้งอ่อนบอลจะหนักขึ้นทันที
เจ้าหนึ่งนี่กลับมาเติมแผงหลัง
เอาละครับนรกแตกกันทำยังไงดี เล่นกันง่ายๆจากอาฟูจากต้าเหลียง
ดูแล้วนรกแตกดึงช้าลงนะครับ
ครับหมดแรงก็ไม่มีอะไรหรอกฮะนี่ฮะนี่ฮะแล้วนี่ฮะอย่าเผลอนะฮะ แหมผู้รักษาประตูอย่าเผลอนะฮะ เตะในเขตนะฮะเตะในเขตนักกีฬาเตะในเขตไม่เป็นไรฮะ
ให้คำแนะนำด้วยฮะเราเน้นหล่อเป็นหลักฮะกรรมการ
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
อ้าวยังติดอยู่หนึ่งเจ้าหนึ่งตีอ้าวไว้มาบังไว้ได้นิดนึง
เอาละฮะ
นรกแตกเรียกตรงกลางว่าไง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้
โอ้
ย
ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บอึ๊บอึ๊บไม่เจ็บ
ลิสีดวงแทบแตก
โอ้โหเจ้าหนึ่งว่าไงยิงไกลเฮ้ย
เอ้าติดไว้เอ้าแชมป์ล้นขึ้นไปครับเจ้าทัดวิ่งขึ้นไปรอขวามีซ้ายมีขวามีคนเดียวโอ้ยตรงกรอบนะครับแต่ติด
ยุ่งแล้ว โหแชมป์ โอ้ ย ติดเจ้าวีโอ้โห
พี่วี ติดพี่วีโชคดีนะมีพุงพี่วีเขาใช้พุงลากโอ้โหเป็นไงบ้างโอ้ยเจ้าหนึ่งมาเคลียร์ออกไปได้
สุดยอดเลย เฮ้ย โอ้โห จะเข้าอยู่แล้วฟุตบอล
แต่
ยุ่งแล้วนรกแตกปั่นป่วนหมดตอนนี้
คือถ้าแมตช์นี้นรกแตกแพ้เนี่ยน่าเกลียดอะ
<laughs>
เอาเจ้ยอยากเล่นด้วย
ถ้านรกแตกแพ้เราจะเล่นง่ายขึ้นฮะ
ครับ
แมตช์หน้าเราก็จะเพิ่มเหล้าเพิ่มเบียร์ไปเรื่อยๆเอาละครับจะอัดได้บอลเอาละฮะโต้กลับว่าไงว่าไงโอ้โห
โอ้ยได้ติดไว้นิดนึงดันขึ้นมาหนึ่งเติมขึ้นมาเป็นยังไง
ใจร้อนไปนิดเดียวเฮ้ย ยังได้อยู่เฮ้ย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  ยังเอาคิดเป๊ะแล้ว
โอ้โหยังอยู่ไว้โซ่วิ่งคว
เฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นผมไม่เห็น
บบังออกไป
เตะเอาไปก่อนไม่เห็นเตะไปหรือยังออกไปก่อน ออกไปแล้วนะโอ้
นายเอ็นยังได้อยู่โซ่ว่าไง
มองไม่เห็น
โซ่มองหาเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย ไว้ยังอยู่ยังอยู่เป็นไงตรงกลางมีอีกสอง
เฮ้ย เฮ้ย คิดเป็นเฮ้ยโอ้โหเราเตะไปก่อนโอ้
มีอีกสาม มีโอ้ยังอยู่เอาเคลียร์ออกไปก่อนนรกแตกเป๋ไม่เป็นท่า
ย โอ้โหตายแล้วตายแล้วโอ้ยใครก็ได้เอาขวดเอาแก้วเคลี้ยงเข้าไปหน่อย
ดูสภาพนรกแตกนี่ช้ำนะฮะ
รอก็รอ รอก็รอเก่งก็เก่งปัดเหนียวเลย
โซ่เริ่มเป่าปากแล้ว
อย่าฝืนน้อง งานน้องยังอีกเยอะอย่าเสี่ยงพี่ขอพูดเลยอย่าเสี่ยง หลุดไปเอา
เฮ้ยเอาโห
โอ้โห ฟูใจเย็นให้ก็ปล่อยไปก่อนรอเล่นจากริมเส้นเล่นง่ายๆโอ้โหเจ้าแชมป์แกไหวมากโอ้โห
ไหน แชมป์ม้วนไปโอ้โหจังหวะนี้ภาพช้าสวยงาม
หลอกขนาดนี้ โอ้โหโอ้ยโอ้มีบ้างโอ้ยเอาละฮะ
แชมป์ยังลากไปอยู่ ได้โซ่ขึ้นไป
2,000 บาท 2,000 บาท
2,000 บาท
สองโอ้โห
โอ้ ย มีโอกาส3 ครั้งแล้วนายเอ็น
โต้กลับเอาฟูตัวใหญ่ฟูว่าไงฟูเล่นง่ายๆฟูเอาละครับโอ้โห
โอ้ย
เอาละครับเอาละครับเฮ้ยโอ้โห
โอ้ ย
Go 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 โอ้โหเต้นถึงกับกินน้ำกูบอกแล้ว เดี๋ยวมันต้องมา
อันนี้ถือว่าตามบ
ตามบท
ทนะฮะ
สุดยอด ไม่เป็นไรขอโทษขอโพยกันน้องๆชนกันนิดหน่อย ไม่เป็นไรแข่งกันเล่น
สกอร์ไม่มีคนเปลี่ยนนะฮะตอนนี้นรกแตกนำไป 3-2
โอ้โหไม่เป็นใจแม้กระทั่งแฟนคลับที่นั่งอยู่ เปลี่ยนเลข3ให้หน่อยก็ไม่ได้ ใจร้ายมากๆขอบคุณครับอาจารย์ครับเอาเฮ้ยหลุดไปแล้วเฮ้ยโดนเอาโอ้โห
เอา เฉียดเสาไปนิดนึงนึกว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นเลข 4
เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นกับนายเทน่าช็อตไปดื้อๆโอ้โหระวังครับพี่ระวังโอ้โหปัจจุบัน ระวังด้วยขออภัยครับ
ทีวีปล่อยๆบ้างนะ
เอาละครับตอนนี้นายเล่นเร็วเลยครับ
เอาหลุดขึ้นไปแชมป์ลากขึ้นไปครับจี้
ฮึบฮึบ
ลาก
ยังอยู่ฮะโอ้เจ้าแชมป์นี่เตะบอลไม่ธรรมดาจริงฮะ รอด้วยแต่บอลโอ้โหเจ้าไว้ก็เป็นธรรมดาเอาละฮะนรกแตกโต้กลับมาจากอัดโอ้โหเราดิเอ้ยยังไงเตยอัดยังอยู่เฮ้ยโอ้โห
โอ้ปั๊มบอลไว้ได้เจ้าทัศ
สุดยอดจริงฮะ
เบอร์ 8ของเรา อ้าวแชมป์ม้วนไปเอาไว้ลากขึ้นไปแชมป์
โอ้ย ยุ่งแล้ว ยุ่งแล้ว ยุ่ง แล้ว
โอ้โห
เอาขออภัยขออภัย ไม่เชียร์นรกแตกใช่ไหม สนนั่นหน้า สนนั่นหน้าพูดจากใจ เอาละครับเกมยุ่งแล้วนายเทนโอ้โห เอาละครับ 2-1 1 ประตูยิงเรียบร้อย โอ้โห เกมเปลี่ยนนะตอนนี้4-2แล้วครับ
นายเอนเตอร์เทนขอเวลานอก
ขอเวลานอกพักก่อนน้องซับพับนิดหนึ่ง พับหมดแล้วขอเบอร์หนาๆโอ้โหไม่น่าเชื่อฮะบอลนะคุณเต้น
ครับ
คุณยังนวดผมอยู่ดีๆนะเมื่อกี้
ก็ถ้าอยากกองเชียร์เยอะก็ปล่อยให้ผมเข้ารอบ
เอากองไปเอากองไป
แปะเติมลงมาพิงไว้อยู่ม้วนหาเพื่อน
เฮ้ยโอ้โห
เล่นเสียวตลอด
โอ้ยเขาดูเฮ้ย
แจ็ครออยู่ขวาเกี่ยวไม่ติดฮะเกี่ยวอย่างอื่นนะดีดี เบิ้ลคืนหลังครับมาให้น วีดึงเกม เบิ้ลเกี่ยวไม่ได้ออกข้างไป แจ็คไปเติมขวานะครับตอนนี้ แจ็คลากขวาไปออกไปซะก่อน
คุณเต้นเราเริ่มเห็นป้ายไฟนะคุณเต้นนะ ป้ายไฟเริ่มมาละ
ครับ เอาสายเติมมาดีนะฮะนรกแตกหลุดออกหลัง
โอ้โห ไม่ฝืนนะไม่ฝืนดีแล้วฝืนเดี๋ยวล้มนะฮะลูกแบบนี้ เอาละครับนายเทนเล่นเร็วแล้วตอนนี้ต้องการประตูให้เร็วที่สุดตอนนี้เอายุ่งแล้ว
ไม่ยุ่งฮะไม่ยุ่งฮะ
เจ้าแชมป์ โอ้กันเล่นคนเดียวจริงเจ้าแชมป์เนี่ย
เติมอยู่แปะดีดมาซ้ายว่างโอ้โหเป็นยังไง
เฮ้ย โอ้โห ใจร้ายมากจ่ายบอลแบบนี้
หน้าซ้ายไว้ก็มี
สวยมากโอ้โห
ขวาก็แชมป์ แจ็คนี่เขาแรงดีนะฮะขวามาซ้ายซ้ายมาขวาแรงดีทุกเรื่อง
ดีมากฮะ โอ้โห โอ้โหเรื่องงานเป็นไงฮะ
เรื่องงานก็แรงดีเรื่องอื่นนี่แรงดี
โอ้โห
ต้องไปด้วยกัน
เอาวางมาเลยทำหนังสือมาเลย
มีอยู่ทีนึงไปนี่ถ่ายทอดสดได้เลยนะครับ
ยังไงฮะ
เจอกันทุกชั้นทุกแผนกเลย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหใจคอจะชิปเข้าประตูเลยเอาละ
เฮ้ยโอ้โหโขกเอามา แจ็คเอาเป้าดันไว้เมื่อกี้
สันว่าไงสันว่าไงสันหลอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สัน
อ้าวโอ้ยเบิ้ลเสียหลักนิดนึง
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ยเฮ้ยหลอกโอ้โห
แชมป์ควักไว้แชมป์ควักได้ไหมออกไปนะนายเอ็นเสีย
เฮ้ยประตูไม่มีนะเว้ยเฮ้ย
ทวีเอ้าประตูไม่มีไว้มาไงไว้มาไง้
โอ พี่วีกระเก๋าว่าตัวใหญ่
ไว้เล่นเร็วเติมขึ้นไปแชมป์อยู่กลางโกไม่มี
เฮ้ย ยุ่งแล้ว โอ้โห
วนออกไปทางโน้นซะอีก
โอ้ยคนแก่ปั่นป่วนฮะลูกนี้เห็น
นายเอ็นได้ corner นะฮะ
วิ่งกันพลาดหมดแล้วนรกแตกตอนนี้
ทำบุญมาดีนำอยู่ 2ไว้เหยียบเข้าไป
<laughs> ใช่ฮะ เฮ้ยโอ้โหเต็มข้อตรงนี้จะไว้โอ้ยปานีพี่เถอะน้อง
กรรมการเติมเวลาอีกสัก5 นาทีก็ไม่มีใครรู้นะครับ
จัดไป
พี่เบิ้ลนะฮะลากซ้ายขึ้นไปมองเพื่อนขวาติดนายเอ็นทั้งนั้นคนเยอะแยะไปหมด
โอ้โห บางตรงนี้พี่เครบกวนหน่อยพี่เคมุมนู้นใกล้ปลั๊กไฟช่วยเสียบปลั๊กไฟให้หน่อยฮะเจ้าหน้าที่เราไม่ว่างแล้วนี้ทำงานกันอยู่ <laughs> ขอบคุณมากครับใครใกล้ๆช่วยบอกให้หน่อยนะฮะ
ช่วยเสียบนะฮะไอ้โอ้ยหันไปนิดเดียวเกือบเข้าไปแล้ว
ช่วยเสียบครับ ถ้าช่วยไม่ได้ก็ปล่อยให้มันมืดไปก่อน
แปะว่าไงยืนกวักขวางไว้อยู่
<laughs> โอ้โหเจ้าอิมว่าไง
ทะลุขึ้นมายังมีแจ็คอยู่อีกคน
โอ้โหน้องไว้น้องเจ็บนะครับเจ็บ
แปะ ไว้เรียกไว้เจ็บแล้วนะครับ
น้องไว้เจ็บอย่าเสี่ยงอย่าฝืนแต่บอลออกข้างสนามไปก่อน